ว่าพอไอ้แม่สร้อยชอบไงพี่แม่สร้อย
ทีนจับหน้าเกดดิ
ฮะ
จับหน้าเกดดิ
ดูแม่งดิ
อุ้ย
กู
อุ้ย
ฟังเลยนะนั่นแหละกูชอบ
ดีมากเก่งเอาอีกทีอะ
กูก็เลยลอง
เอาอีกที
นะเดี๋ยวต้องเอาครีมป้ายหัว
ถ้าไปเป้ไม่เพราะดิ
ก็พอดีอะครับ
เออ เออ เออเออเอาเอาเอา
ไม่เหมือนคนปัญญาอ่อน
แล้วผมซื้อมาเท่าไหร่
ฟังเพลงกูยัง
ซื้อมาเท่าไหร่
ไปแล้วกิ้งกูอาย
ผมไม่ฟังละ
900
กูอาย
900 เป็น204
ทีนหอมแชมป์ทีม
ซื้อตัวใหม่เหรอ
กินไอ้กิ้งบอกให้หอมไอ้แชมป์เลย
ทีเร็ว
อะไรแหละ
หอมแชมป์
ทีเดียวทีเดียว
เดี๋ยวกูจะคุยแล้วกูลืมเลย
ทีนึงอ่ะทีนึง
อ๋อนี่โทรศัพท์โทรหาที่สอนหนังสือ
กูยังฟังอีกเหรอ
มึงขอละ มึงโทรเวลาเขา
มึงยังไม่ได้ลาอะไรเรียบร้อยอีกเหรออ้าวมึงทำ
ไม่ทำงานเลย
โทรลาขอบอกโทรเรื่องของแชมป์ด้วยดิ
แล้วมึงไม่ต้องถ่ายเลยเดี๋ยวเขาไม่หลัง
แชมป์ว่าเปล่า
ทำกูบอกว่าสอนว่าที่แทนแล้วกัน
กดล็อกก่อน วิเบาๆดิ
ไปแค่อากาศเลี้ยวอีก
ไม่มี0 0 2
ลูกกดแล้วหนักเชียร์
8 4
ไม่เคยทำแรงๆอย่างนี้เลยนะ
3 1630น้องกิ้งเนาะ
อ่า
ไม่เอากิ้งไม่ถ่าย ไม่เอากิ้ง เนี่ย ครับผมคุณทีนะครับผม จะขอลาจากวันที่สอนแทนที่สถาน นะ
เป็นไงบ้าง
ไอ้พวกกุญแจบ้านกูรู้ที่ไหนวะไม่มั่นใจหรอกโทรเข้าบ้านมึงจริงเผื่อมันมาอยู่บ้านมึงป่ะ
ไม่
โทรเข้าบ้านมึง
ไม่หายหรอกถ้าจอดหน้าบ้านกิ้งไงก็ไม่หาย
ไม่ไหวเนาะแต่ถ้าเกิดไม่หาจากกุญแจกูไว้ไหนกูก็ไม่มีกลับบ้านอยู่ดี
ชัวร์
มึงก็ไปปั๊มใหม่ด
ถ้ามึงขับมาได้ไง
ิ
กูถ้าเกิดกูแบบกูลังลืมไปที่ไหน
กินอย่าโดนแขนกู
จะลืมไว้ไหนเพราะมึงขับมาบ้านในกิ้งได้
กูไม่ลืมไปไหนหรอกอ่ะปล่อยมันเถอะ
เอานะ เดี๋ยวกูกรีดปาก
อะไรเดี๋ยวกิ้งอ่ะ
ฟังเพลงกูยังฟังเพลงกูยัง
เป็นไร
ไปไหนมาฟังมั่ง
ไม่ให้ฟัง
ถ้าฟัง เบาๆเลยมึงหนาว รุนแรง
แต่มาก
เฮ้ยยายอ่ะเขียนตาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกดชอบเฮ้ย
เขียนตาอยู่เดี๋ยวตากูเละเดี๋ยว
ไหนอ่ะ
ไม่บ้า
เออว่ะ
กูทำให้ฟัง
มึงว่าเล่นอย่างนี้มันก็ดีเนาะ
ครับ
เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้มันก็ดีนะเวลากินไก่กินง่าย
ก็ เฮ้ย
เออ เนี่ยคนบ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ๋อรถออกแล้วนะคะ
เพลงนี้แม่งเบา
ไอ้สีมันเอออะสี โอ้ ทำไงอ่ะ จับไป ที่ทำให้กูเก็บเงินไว้ก่อนดิแก ล้างก่อนเด้ แม่มาก เจ๊ เจ๊เก็บให้แล้วนะ ค่ะ ได้ กูอยากเก็บที่หมาแล้วนะ หน้าใหญ่เกินใหญ่เกิน
แดกแดกหมา แดกได้แดกได้
เป็นที่มันน่ะ
เอาหมาไว้บนกองแล้ว
เป็นที่อ่ะ
วางไว้วันนี้วางไว้วันนี้แม่บนกองคอมอ่ะวางเขา บนกองคอมอ่ะ วางไว้วางไว้
กระโดดลงมา เดี๋ยวมันหล่นลงมา มันตื่นแล้วเรียบร้อยแล้ว